คนที่ไม่รักคุณจริงไม่มีอะไรเลยที่น่าเสียดายเพราะคุณสิ่งที่ได้รับคือภาระความทุกข์ความเหนื่อยใจแน่นอนว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยรักใครสักคนหนึ่งมากๆรักจนไม่สนใจเหตุผลอื่นใดรักแม้กระทั่งทำร้ายตัวเองให้เป็นทุกข์รักจนลืมชีวิตที่เคยเป็นของเราเองจนลืมไปแล้วว่าความรักจริงๆมันเป็นแบบไหนกันแน่ขอแค่ได้อยู่ใกล้และยังอยู่ในสถานะของใครบางคนถึงคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมามันมีแต่เรื่องโกหกหรือแม้แต่รู้ว่าคำพูดที่เขาบอกว่ารักไม่ได้มีความจริงใจอยู่ในนั้นเลยชีวิตไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการมองคนร้ายๆคนหนึ่งว่าเป็นคนดีแต่หลายคนก็ทำใจไม่ได้ที่จะเดินออกมาเพราะรู้สึกว่าตัวเองต้องเจ็บปวดกับการสูญเสียหลายคนเคยบ่นว่าถูกใครหลายคนทิ้งไปโดยไม่สนใจดีแต่ก็ยังรอคอยว่าเขาจะกลับมาหลายคนอดทนอยู่เพื่อเพียงเขาพูดว่ารัก การกระทำไม่เคยทำอะไรให้เห็นเลยแต่คุณก็ยังทนเพียงเพราะหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงในวันหนึ่งเพราะเสียดายในวันเวลาที่คบกันมาเพราะกลัวว่าจะไม่ได้พบใครที่คุณจะสามารถรักเขาได้มากกว่านี้อีกแล้วหากวันนี้คุณได้รู้แล้วว่าใครไม่ได้รักคุณจริงคุณอาจจะเสียใจบ้างแต่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะที่น่าเสียดายการเรียนรู้และการยอมรับความจริงมันยิ่งใหญ่ และมีค่ามากกว่านั้นและหัวใจของคุณมันก็พร้อมเสมอที่จะถูกเยียวยาด้วยความรักด้วยตัวคุณเองแต่นี่มันคือชีวิตของคุณและคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะขังตัวเองเอาไว้ให้อยู่ในเปลือกของความรู้สึกไร้ค่าที่ใครบางคนยัดเยียดให้กับคุณหรือจะโยนมันทิ้งเพื่อพบของขวัญจากบทเรียนความเข้มแข็งและสิ่งที่ใช่ในที่สุดถ้ามือของคุณยังกำเศษขยะอยู่สิ่งดีๆที่ไหนจะอยากเข้าไปอยู่ในมือคุณล่ะอย่าเอาชีวิตและความรู้สึกของคุณอันมีค่าไปล้อเล่นกับคนที่เขาไม่ได้คิดรักคุณจริงๆมันไม่มีอะไรคุ้มค่าเลยจริงๆผมแบงค์สายบันเทิงฝากไว้ให้คิดนะครับ